ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่อยู่กลางหุบเขา ห่างไกลจากความเจริญ มีป่าทึบที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปสำรวจมาเป็นร้อยปี ชาวบ้านเรียกป่าแห่งนี้ว่า ป่าครามมรกต เพราะเมื่อมองจากระยะไกล ป่านี้จะดูเขียวขจี และเต็มไปด้วยความลึกลับ บางก็ว่ามีวิญญาณ บางก็ว่าเป็นที่ซ่อนของขุมทรัพย์ แต่ที่ทุกคนรู้คือ ใครก็ตามที่เข้าไปในป่านี้แล้ว ไม่มีใครกลับออกมาอีกเลย ในคืนหนึ่งเอริน เด็กสาวผู้ชื่นชอบการผจญภัย ได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ ที่ลอยมาจากป่าครามมรกต เสียงนั้นเรียกชื่อของเธอราวกับรู้จักเธอดี เอรินถูกดึงดูดด้วยเสียงนี้ และตัดสินใจแอบเข้าไปในป่า แม้เธอจะรู้ว่ามันอันตราย แต่ความอยากรู้อยากเห็น และการค้นหาคำตอบทำให้เธอเลือกที่จะเดินทางเข้าสู่ป่าลึกลับ ในขณะที่เอรินเดินลึกเข้าไปในป่า เธอพบกับสิ่งมหัศจรรย์มากมาย ต้นไม้ที่ส่องแสงเรืองรองในความมืด สัตว์ประหลาดในตำนานที่ดูเหมือนจะมีชีวิต และน้ำตกที่ไหลย้อนกลับขึ้นฟ้า แต่ท่ามกลางความสวยงามเหล่านี้ เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างที่มืดมนและน่ากลัวกำลังเฝ้าดูเธออยู่ เอรินได้พบกับไคชายหนุ่มลึกลับที่อาศัยอยู่ในป่าครามมรกต เขาเล่าว่าตนเองเคยเป็นหนึ่งในชาวบ้าน แต่ถูกคำสาปให้ติดอยู่ในป่าแห่งนี้ตลอดกาล เขาเตือนเอรินว่าเธอจะต้องหาทางออกจากป่านี้ ก่อนที่เงามืดจะกลืนกินเธอ แต่เอรินเลือกที่จะอยู่ต่อ และค้นหาความจริงเกี่ยวกับป่าและคำสาป ไคนำเอรินไปยังส่วนลึกของป่าที่ไม่มีใครเคยไปถึง ที่นั่นเธอได้พบกับพิธีกรรมโบราณที่ชาวบ้านในอดีตเคยทำเพื่อปกป้องหมู่บ้านจากเงามืด แต่พิธีกรรมนี้กลับสร้างคำสาปที่ทำให้ป่าครามมรกตกลายเป็นที่ต้องห้าม เอรินเริ่มตระหนักว่าการแก้คำสาปนี้อาจเกี่ยวข้องกับการเสียสละที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ในขณะที่เอรินและไคพยายามหาทางแก้คำสาป เงามืดที่ล้อมรอบพวกเขาก็เริ่มคุกคามหนักขึ้น พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณโบราณ และสัตว์ประหลาดที่มีพลังเวทมนต์ที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ เอรินต้องใช้ความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในการตัดสินใจครั้งสำคัญ ในขณะที่เงามืดเริ่มกลืนกินทุกสิ่งรอบตัว เอรินพบว่าแสงสว่างจากหัวใจของเธอคือกุญแจสำคัญในการปกป้องตนเองและผู้อื่น แสงนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความหวัง แต่ยังเป็นอำนาจที่สามารถทำลายคำสาปและเงามืดได้ แต่เพื่อใช้พลังนี้ เอรินต้องเผชิญกับอดีตของตนเองและความกลัวที่ลึกที่สุด เอรินและไคเดินทางสู่ใจกลางของป่าครามมรกต สถานที่ที่เต็มไปด้วยความลับและคำตอบที่พวกเขาตามหา พวกเขาพบว่าป่าแห่งนี้มีจิตวิญญาณของมันเอง ซึ่งกำลังจะถูกทำลายโดยเงามืด เอรินตระหนักว่าภารกิจของเธอไม่ใช่เพียงแค่แก้คำสาป แต่ยังต้องปกป้องสิ่งมหัศจรรย์ที่ยังหลงเหลืออยู่ในป่าแห่งนี้ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับเงามืดในที่สุด เอรินและไคต้องต่อสู้ด้วยทุกสิ่งที่พวกเขามีทั้งความกล้าหาญ ความหวัง และความรัก พวกเขาต้องเผชิญกับความจริงที่ซ่อนอยู่ในป่าครามมรกต และการตัดสินใจของพวกเขาจะกำหนดชะตากรรมของทั้งป่าและหมู่บ้าน หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือด เอรินได้ค้นพบความจริงที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับป่าครามมรกตและตัวตนของเธอเอง ความจริงนี้ทำให้เธอเข้าใจว่า เธอเป็นส่วนหนึ่งของตำนานที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอเคยคิด และมันคือหน้าที่ของเธอที่จะปกป้องดินแดนแห่งนี้จากเงามืดที่ยังคงคุกคาม แม้คำสาปจะถูกแก้ไข ป่าครามมรกตกลับคืนสู่ความสงบสุข แต่เอรินรู้ดีว่าการผจญภัยของเธอยังไม่สิ้นสุด เงามืดยังคงอยู่ในบางมุมของป่า และสิ่งมหัศจรรย์ใหม่ๆกำลังรอคอยการค้นพบ ตำนานของเอรินและป่าครามมรกตยังคงดำเนินต่อไปในความทรงจำและหัวใจของทุกคนที่ได้รู้เรื่องราวของพวกเขา